ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ดังดอกไม้บาน
No fight no fight come on come on โอเคเฮ้ยไม่ใช่ตัวปลอมไอ้เป็ดไอ้ไม้ตัวปลอม
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม พร้อมนะพร้อมนะ โอเคอันนี้เราคุยแผนกันดีแล้วนะครับก็อยากให้แบบคนดูได้เห็นพี่มุมมองที่บอกว่าเราวางแผนกันเฮ้ยมึงปากลางโลกกด skill ปาระเบิด เดี๋ยวลงไปเนี่ยขอ damage เกิน200
เราย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าในโดดนี้ไม่มีริงนะไม่มีวงนะครับ
ครับแต่ว่าห้ามออกจาก crash site พูดง่ายๆ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมัน
อีกสองรอบ
นะ
เฮ้ยมีคนลงไปแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะลงต้องลงแล้วพี่เล่นช้าไปแล้ว
ลงพี่
อ้าวพี่แล้วสรุปเราลงไหนเนี่ยงงกันเนี่ย
เดี๋ยวแล้ว crash site อะพี่
ไม่มันไม่มีใครไป crash site เลยเหรอ
มีพี่ลงหมดแล้วเนี่ยเชี่ยเราลงช้าไปแล้วอ่ะ
เลยมีคนเลยเดอะเป็ดโอตีใจเราโอ้ดูแล้วลง
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
แอบ
โอเคแอบนะแอบนะ
แอบเลยแอบเลยแอบเลย
ไปอยู่กูอยู่ด้วยกัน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 เราจะได้แบบลุมต่อยได้เว้ย
พวกเรามาชุมนุม
นี่มึงฟังนะนักพากย์มันจะต้องแบบพากย์ถึงเราเว้ย
อ๋ออยู่เขาเรียกว่าอยู่ให้เป็นตำนานพี่อยู่ให้เป็นตำนานอยู่ให้เป็นตำนาน
ตำนานจะอยู่ตลอดไป
พวกเรามาชุมนุม พดุงใจรัก สมัคร สมาน
นี่เรามาฝึกวิชาใต้น้ำพุนี่
เออว่ะใช่เสียงน้ำมันดังไงเสียงน้ำมันดัง
ใช่ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ นี่
ออกเดินทางไปสุดฟ้า ว่าเพื่อที่จะตามหา ยอดวิชาที่หายไป เอาไปแจก
แ
ไอ้กับอาจารย์เขาเลยต้องเป็นเจ้ายุทธ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยน้ำตกก็เย็นเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
ลิ้นครับผมลิ้นเดอะเป็ดนะแล้วก็ใจร้าวครับตีสายฮานะ
คอนเทนต์นะ
คอนเทนต์
นักพากย์บอกงงที่ทำอะไรกันอยู่บอกนักพากย์นะผมกำลังฝึกวิชา กำลังภายในกับน้ำตกอยู่ไม่พี่อันนี้เราคุยกันก่อนถ้าสมมติมีคนเจอเราเอาไงต่อเฮ้ยผมรู้แล้วพี่บางทีถ้าเขามาเจอเราเขาอาจจะไม่ยิงเราก็ได้นะแบบว่าเฮ้ยเราลุมพี่แทนไงถ้าสมมติว่าพี่เราคิดภาพนะ เราคิดภาพนะเราหันไปแล้วเราเงยหน้ามาแล้วมันยืนบนหัวเราสามคนเนี่ยหาเลย
มึงก็เปิดไมค์พูดเลยมึงจะเอาอะไรมึงเอาไปหมดเลย เฮ้ยเราเป็นตำนานเลยเฮ้ยเราแอบดูได้
เฮ้ยอะไรดูได้พี่อะไรดูได้ดูได้ดูได้
ไม่เอาไม่เอามันเห็นหัวมึงมันเห็นหัว
โอเคเฮ้ยทำไมกูรู้สึกเหมือนมีคนมาวะ
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ
เงียบเงียบ
เงียบเงียบดิเดี๋ยวกูเล่นไมค์แป๊บ หูฟังแป๊บ
กูว่าดังกว่าน่าจะมี เฮ้ยมีเสียงมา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 บนหัวเลยบนหัวเลย
20 สลิงไอ้สัส
ไอ้สัสไอ้สัสไอ้สัส
นี่มึงแอบดิ
ไอ้สัสเหี้ยเสียงสลิงน่ากลัวชิบหายเลยพี่เมื่อกี้ เหี้ยสลิงไม่น่ากลัวสัส
กูนึกว่าเล่น Dead by Daylight เหี้ย
ต้องกระซิบทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเป็นเกมที่เขาสามารถฟังเสียงได้แต่เขาได้ยินเรา
ใช่อันนี้มันเป็นเกมแบบอันนี้นะครับ Home Sweet Home
เกมผีอะ
แล้วอ้าว
เฮ้ยเด็ด
วง ใจออกไปเดทเต็มหลังอ้าวแล้วเปิดเกาะน็อกอย่างนี้ผมต้องรอรับเลยครับเพราะว่าต้อง trade กันผมทางด้านตัวของฝั่งแทนเด็กก็เกาะหมดเหมือนกัน
เอางี้มึงเห็นตรงปลายน้ำป่ะถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นอ่ะมึงวางแล้วมึงแล้วโดดแยกเลย
แยกกันแบบทางใครทางมันเลยนะโอเค
ทางใครทางมันเลย
เราลองไหมพี่ถ้าสมมติเขามาเรายืนเรานั่งท่าเดิมเงี้ยดูที่เขาจะยิงเราหรือเปล่า
นั่งอย่างเงี้ย
ทดสอบดูดิว่าเขาจะดูว่าเขาจะใจหมายิงเราหรือเปล่า
ใช่แล้วเราใส่หน้าได้ไหมแบบ
แบบไม่เอานะพี่พอเขาเข้ามาไม่เอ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 าบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
no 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 ไม่สู้ no
เฮ้ยไม่มีคนมาพี่ใส่หัวใส่หัวเราใส่หัวมีคนมามีคนมาใส่หัวใส่หัวใส่หัว
เข้ามาเอาใส่หัวใส่
พี่เสียงเท้า ฟังเงียบฟังนะฟังเสียงให้ดีนะอันตัวเราล้วนเกิดมาจากธรรมชาติ
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ดังดอกไม้บาน
เฮ้ยพี่เราคิดภาพนะถ้าสมมติเราเกาะตรงนี้3คนแล้วคนข้างหลังเขาไม่เห็นว่าเรากำลังเกาะอยู่มันจะฮาว
ยิงกันอยู่
ล้มแล้วเว้ย
เฮ้ยเราตีป่ะหกตีป่ะ
เฮ้ยเราเอาที่ top 3
top 3 top 3นะแล้วเราจะได้ไปอวดทุกคน เราอย่าลืมไปอวดนะว่าตี้เราใน top 3
เฮ้ยถ้าเหลือตี้สุดท้ายอ่ะเราขอแบบ
ชวนแบบหมัดมวยชวนแบบมวยชวนแบบมวยเลยรอตี้สุดท้ายชวนแบบท้าหมัดมวยเลย
โอ้แน่นอนครับตี้คนนี้
วิถีเซน
เดี๋ยวของไม่มี
เฮ้ยแต่มีขวานมีไฟฮะสร้างความอุ่น
กลับไปที่วิถีเซนอีกครั้งครับตรงน้ำตกคือเขาไม่ขยับแล้วรอยเท้ามันจะไม่มีฮะ
ใช่
มันมีแค่เสียงจิ๊กจิ๊กจ๊อกถ้าแบบเขาไปเผลอขยับนะคือเขานั่งอยู่นะแล้ววงมันไม่บีบไง
ใช่ก็
คือจะหายังไงใช่ครับผม
เฮ้ยพี่เขาเรียกตี้เราว่าตี้ออนเซ็น เราผมอะเข้าสู่วิถีเซนแล้วไปพี่ทุกคนนั่งสมาธิตรงหน้ากล้องไหม
ทุกคนนะเฮ้ยจริงนะ
ผมไม่เคยรู้สึกเลยว่าการได้ชำระล้างร่างกายจะทำให้เรารู้สึกดีได้ขนาดนี้นะครับผมขอบพระคุณพ่อแม่ทุกคนนะครับที่ให้กำเนิดผมมาให้ชีวิตที่ดีนะครับผมและขอบคุณโรงเรียนทุกโรงเรียนนะครับผมที่ผลิตประชากรที่มีคุณภาพอย่างพวกผมออกมานะครับ
กี้ครับปาร์ตี้นี้ครับแล้วตอนนี้บวกกันต่อครับยังไงครับไปบวกครับไล่กันที่ NNJ ครับวิ่งเข้าใส่แล้วก็โดนหน้าสัตว์ครับผมแทนนี่ครับไป
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจออก
ดังดอกไม้บาน
อัดทางด้านตัวของฝั่งเขาฮะ ยังปั๊มอยู่ครับผมอาเธอร์ครับผมไม่ไหวแล้วฮะ
พวกเรามาชุมนุม
เพราะว่าต้อง trade กันผมทางด้านตัวของฝั่งแทนเอ็กก็เกาะหมดเหมือนกันแล้วตอนนี้
พดุงใจรักสมัครสมาน
ต่างคนต่างดูดลอยแล้วรีบไปลอยแล้วรีบมาล้มไปครับผมทางด้านตัวของอาเธอร์ผมโดนทางด้าน cigarettes อีกแล้วครับ
มีคนบอกว่าตี้อื่นดีกันอย่างมันตี้เรายังไม่มีเกาะเลย
ได้ยังกูสำเร็จวิชานะ
เชี่ยผมหนาวอ่ะผมลงขอลงไปชั้นล่างนะ
มองเข้าไปในน้ำดิมันมีไฟอะไรก็ไม่รู้เว้ยเหมือนพญานาคเลยดูดิเหมือนพญานาคเลยดูดิ
มีพญานาคเลยพี่ติ๊บเนี่ย
เฮ้ยเหลือ4ตี้แล้วมั้ง
นี่
กูขอทวนแผนเราอีกรอบนึงแผนคืออะไรนะ
ถ้าเขามาเราถ้าสมมติเรือสองตี้ขึ้นมาพี่พอเรากระโดดใช่ไหมเราทำท่าต่อยเรากดต่อยลมรัวๆแล้วเขาจะรู้
แล้วแบบไม่ no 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 ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคนอย่างนี้
โอเคตามนี้ตามนี้
แต่ถ้าสมมติมีคนมาตรงเนี้ยเราใส่หัวก่อน
กูว่าไม่ได้กูว่าไม่ได้กูว่าโดน
กูว่าเขารัวใส่เราอะมึงอีกตี้บอกตอนนี้ใจร้าวคงนั่งสั่นโกยอยู่ที่ด่าไปเถอะผมไม่ออกจากน้ำตกนี่หรอกด่ากูไปเถอะกูไม่ออก
เขาบอกมีตี้นึงอยู่ใกล้ๆเราเว้ยใช่
จริงไหม
อ๋อเขาก็ทำแบบเรา
คนเฮียติมติมเฮียพี่เราคิดภาพนะถ้ามันพี่เราคิดภาพนะถ้ามันไปแอบด้วยกันอะ6ตี้อะแล้วแบบ2 6คนมันแอบอยู่ที่เดียวกันหาสัตว์เลยนะ
พี่ออนเป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนนี้ไข่กูเปื่อยแล้วนะ กูนั่งจนไข่กูเปื่อยแล้วนะ
NMJ ปล่อยดีคอยไปเรื่อย
ว่าเนี่ยทีเด็ดทีเด็ดส่งไปทางนั้นส่งไปทางนั้น
เฮ้ยพี่เขามาคุยด้วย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  มาดิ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 เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย
no ไฟ no ไฟ no ไฟ come on come on โอเคเฮ้ยไม่ใช่ตัวปลอมไอ้เป็ดไอ้ไม้ตัวปลอม
ใช่ตัวปลอมอ่ะ ไอ้เหี้ยมันเอาตัวปลอมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมอยู่นู่นเข้ามาเข้ามาดิเข้ามา
มีเอ้ยทิ้งปืนแล้วทิ้งปืนแล้ว
ความบริสุทธิ์ใจ
เขาบอกว่าปลดปล่อยจากวิถีแล้วครับผม
การต่อสู้ใช่ไหม
เข้าร่วมขอเข้าร่วมขอเข้าร่วม
เข้าร่วมลัทธิความสงบ
มาแค่นั้นแหละก็แค่นั้นแหละ
เข้ามาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ไอ้เหี้ยจัด
เฮ้ยมึงฆ่ามันนะเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ พี่
ลบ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 
โอ้ยเดี๋ยวเขาปาระเบิด
no
ล้าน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 
พี่ต่อยกับผมดิพี่แทนไม่ต่อยกับผมแล้วพี่แทนปาระเบิดใส่ ไอ้เหี้ย พี่แทนปาระเบิดใส่อ่ะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเกิน ไอ้เหี้ยมีกันไปได้ที่สองนะพอมันเล่นไปได้ที่สองนะถ้าตะภาคไปเห็นจอที่พวกเราแบบโนกันสี่คนนะฮาสัตว์เลย
เฮ้ยเขาเห็นเราเว้ย
ส่งไปทางนั้นส่งไปทางนั้น
อ๋อไอ้เอาพี่เนมนี่หว่าไอ้เหี้ยพี่เนมนี่หว่าไอ้เหี้ย
เอา
ขอแม่พิเศษขอแม่พิเศษ
โยน เรียบร้อยมันเจแตก
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเราไอ้เหี้ยพี่แทนไปปาทุกระเบิดใส่ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย ใช่แต่เราได้ที่สองนะภูมิใจไว้ทุกคน
เฮ้ยถือว่าเรามีการพัฒนาเรามีที่3มีที่2แล้ว
เราไปที่สองนะ
นี้ต้องที่1แล้วว่ะ
ต้องที่หนึ่งสิ
ชมยังทุกคนดีใจผมยังดีใจผมยังที่ได้ที่สองมาดีใจกัน
เราชักจะไม่ชอบชื่อคนที่ชื่อว่าแทสแล้ว